ตอนพิเศษ การะเกดตอนที่หนึ่ง ถ้าคืนนั้นไม่ทำตัวให้เสียสติก็คงไม่ต้องมีวันนี้ ตั้งแต่ลงจากเครื่องเมื่อกลางดึกจนถึงบัดนี้ยังไม่มีโอกาสได้พัก เขาบอกว่าเธอหลับบนเครื่องบินนานแล้วถึงเวลาทักทายแสงแรกของดวงอาทิตย์บนแผ่นดินเกิดเขา วันนี้ไปทำงานกับผมนะ ผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักคุณในฐานะว่าที่ภรรยา ฉันไม่ได้อยากให้ใครรู้จัก เธอดันคนตัวโตให้ลุกขึ้นจากการทาบทับแล้วพลิกตัวหันหลัง ชายหนุ่มรีบเอาใจดึงผ้าห่มคลุมให้ แต่ผมอยาก อย่าลืมที่เราเดิมพันกันสิ เขาจูบท่อนแขนเปลือยด้วยความลุ่มหลง ไม่ได้ลืมแต่ฉันง่วง ป่านนี้ยังไม่ได้นอน คุณใช้งานฉันยิ่งกว่าโรงงานนรก คุณนอนมากพอแล้วที่รัก ถ้านับรวมเครื่องดีเลย์ก็เกือบเกือบเจ็ดชั่วโมงเชียวนะ เมื่อเถียงสู้ไม่ได้ก็จำใจต้องลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัว เพราะมาถึงกลางดึกจึงไม่ทันเห็นว่าด้านล่างของตึกที่เข้าพักมีร้านค้าสุดหรูเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่คริสโตเฟอร์ดูแลอยู่ ตึกสูงหลายสิบชั้นมีทั้งสำนักงานและที่พักของผู้บริหารสูงสุด ไม่บอกก็มองเห็นถึงความร่ำรวย ขนาดพ่อกับแม่เธอเป็นแค่หุ้นส่วนเล็กๆยังมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ แล้วผู้ชายแซ่หยางคนนี้จะมีเงินมากมายขนาดไหน พอให้ซื้อเกาะส่วนตัวได้ไหมนะ แต่ถึงซื้อไม่ไหวก็คงรวยพอให้แม่วางใจยกเธอให้เขาทั้งที่ยังไม่ได้แต่งคริสโตเฟอร์พาเธอเดินแนะนำกับผู้บริหารระดับต่างๆไปตลอดทางจนถึงห้องทำงาน นี่การะเกดว่าที่ภรรยาของผม ส่วนนี่อลิเซียวอง เธอเป็นเลขาจะดูแลคุณเหมือนที่ดูแลผม คุณเรียกเธอได้ตลอดเวลาคริสโตเฟอร์แนะนำเลขาสาวรุ่นราวคราวเดียวกับเขาให้เธอรู้จัก แล้วเดินไปนั่งที่โต๊ะทำงาน ท่าทางดูภูมิฐานสมเป็นผู้บริหาร สวัสดีค่ะเรียกดิฉันว่าอลิสก็ได้ ไม่ทราบว่าคุณการะเกดต้องการเครื่องดื่มชนิดไหนดีคะ ชาร้อนหรือว่ากาแฟ ขอนมอุ่นๆให้เธอสักแก้ว การะเกดอ้าปากไม่ทันถูกคริสโตเฟอร์แย่งสั่ง ไม่อยากหักหน้าเขาจึงพยักหน้าให้เลขาสาวพร้อมรอยยิ้ม ผมขอรายงานการประชุมครั้งที่แล้วด้วยนะ ได้ค่ะ เลขาสาวทำตามคำสั่งด้วยความรวดเร็วไม่มีตกหล่น เดี๋ยวผมจะเข้าประชุม คุณรออยู่ที่นี่สักสองสามชั่วโมง ถ้าเบื่อจะลงไปเดินเล่นที่ช็อปชั้นล่างก็ได้ อยากได้อะไรให้ที่ร้านลงบัญชีผมไว้อลิสเดี๋ยวคุณโทรไปแจ้งตามร้านต่างๆไว้ด้วย ได้ค่ะ คริสโตเฟอร์ออกไปทำธุระส่วนตัวเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประชุมที่ต้องใช้เวลานาน ชั้นล่างมีร้านขายกระเป๋าเป็นแบรนด์ดังของที่นี่ ถ้าคุณสนใจดิฉันจะแจ้งให้พนักงานที่ร้านดูแลเป็นพิเศษ วันนี้มีวางขายสินค้ารุ่น limited ด้วยค่ะ คุณคริสจ้างนักออกแบบชื่อดังมาโดยเฉพาะ อลิเซียนำเสนอได้น่าสนใจ ก็ดี เผื่อจะช่วยแก้เบื่อได้ ขอบคุณที่เป็นธุระให้ค่ะ เธอไม่ใช่ผู้หญิงติดแฟชั่น แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะ การะเกดไม่ได้รีบตามคำชักชวน เพราะรู้ตัวว่ายังต้องอยู่ที่นี่อีกนาน ได้แต่อ่านนิตยสารในห้องจนเบื่อ สามชั่วโมงแล้ว คริสโตเฟอร์ยังไม่มีแววจะเลิกประชุม เลขาสุดเซ็กซี่คนนั้นติดตามเขาไปด้วย เลยไม่มีใครให้คุยหรือเรียกได้ตามที่บอก ไปเดินเล่นหากาแฟกินดีกว่า รู้ว่าตัวเองมีประชุมยังจะลากเรามาด้วยอีก เซ็งชะมัด ว่าแล้วก็อ้าปากหาว นมอุ่นๆไม่ได้ช่วยให้เธอหายง่วง แม้จะได้งีบไปบ้างแล้ว ที่นี่ดูหรูหราไม่แพ้ร้านแบรนด์เนมในฝรั่งเศส ว่าจะไม่สนใจแต่ก็ต้องสะดุดตากับกระเป๋ารุ่น limited ที่เพิ่งวางขายวันนี้ ขอเข้าไปดูฝีมือหน่อย คุณภาพพอจะสู้ยี่ห้อเก่าแก่ทางฝั่งยุโรปได้ไหม สวัสดีค่ะ สนใจสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ ฉันอยากจะขอดูกระเป๋าใบที่วางโชว์อยู่ตรงนั้น เชิญค่ะ นี่เป็นรุ่น limited ที่เพิ่งวางขายวันนี้ พนักงานสาวสวยแนะนำสินค้าอย่างเชี่ยวชาญ การะเกดพลิกดูฝีมือตัดเย็บไม่มีที่ติ งานออกแบบก็สุดเก๋ สมกับที่มาจากดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลก พอพลิกดูราคาก็แทบจะเป็นลม เครื่องคิดเลขในหัวทำงาน ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ราวๆสามแสน แม่เจ้า ราคานี้เอามาตีกับแบรนด์ยุโรปจะไหวเหรอ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงสนใจจะรับให้ดูแลไหมคะ การะเกดลังเล ถ้ารูดบัตรซื้อกระเป๋าใบนี้ พ่อเธอจะหัวใจวายตอนได้ใบแจ้งหนี้จากธนาคารหรือไม่ คือ ฉันไม่แน่ใจว่าสามารถซื้อโดยใช้เครดิตของคนอื่นได้หรือเปล่าอ่ะ การะเกดอึกอักเล็กน้อย คุณผู้หญิงหมายความว่า อืม ฉันสามารถซื้อกระเป๋าใบนี้ โดยให้ทางร้านเรียกเก็บเงินจากคุณคริสโตเฟอร์ได้ไหม พนักงานสาวสวยถึงกับยิ้มค้าง เหมือนว่าเธอกำลังหน้าเปลี่ยนสี ดิฉันขอทราบชื่อคุณผู้หญิงด้วยค่ะ การะเกดค่ะ คนนี้สินะที่อลิเซียบอก ด้วยความยินดีค่ะ หากคุณชอบชิ้นไหนก็สามารถนำออกจากร้านได้เลย ดิฉันรับเรื่องจากอลิเซียแล้ว การะเกดถึงกับกรีดร้องในใจ กระเป๋าใบนี้สามแสนเชียวนะ คริสโตเฟอร์ใจใหญ่พร้อมเปย์อย่างที่พี่ชายเธอว่าไว้ไม่มีผิด งั้นฉันขอเลือกอีกหน่อย ยินดีค่ะ จะเป็นอะไรไหมถ้าฉันจะสั่งเครื่องดื่มเข้ามาในนี้ กลิ่นหอมของเมล็ดกาแฟคั่วลอยมาแตะจมูก หันไปเห็นร้านกาแฟแล้วเปรี้ยวปากขึ้นมาทันที มีมุมสำหรับพักผ่อนทางด้านโน้น คุณผู้หญิงต้องการเครื่องดื่มแบบไหน เดี๋ยวดิฉันจัดการให้ ขอบคุณค่ะ ไม่คิดว่าจะ วี ไอ พี ขนาดนี้ อย่างว่าราคากระเป๋าระดับนี้ก็ไม่แปลกที่จะดูแลลูกค้าดุจพระเจ้า คงไม่ใช่เพราะคริสโตเฟอร์หรอก ว้าย เป็นเสียงร้องของพนักงานร้านขายกาแฟ เมื่อแก้วในถาดทำท่าจะลอยไปหล่นลงบนศีรษะลูกค้า การะเกดไวพอที่จะหลบ แต่ไม่วายกาแฟยังหกรดขากางเกง โชคดีที่ไม่ได้สั่งกาแฟร้อน ขอโทษค่ะ ดิฉันขอประทานโทษค่ะ สาวเสิร์ฟวัยใสหน้าซีด ก้มหัวรัวๆนับครั้งไม่ถ้วน ทำไมถึงซุ่มซ่าม ถ้าทำลูกค้าบาดเจ็บขึ้นมาจะว่ายังไง พนักงานสาวคนเดิมส่งเสียงดุเด็กเสิร์ฟ พี่แองจี้คะ ฉันไม่ได้ซุ่มซ่าม แต่เมื่อกี้เหมือนเตะโดนอะไรเข้า พนักงานสาวก้มมองที่พื้น ไหนล่ะ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานไม่เห็นมีอะไร ฉันจะแจ้งผู้จัดการบาร์ให้ลงโทษเธอ สายตาดูข่มขู่น่ากลัว พี่แองจี้ ยกโทษให้ฉันนะคะ พี่เป็นถึงระดับซีเนียร์ ถ้าเอาเรื่องฉันต้องถูกไล่ออกแน่ เอ่อ ช่างเถอะค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ อีกอย่างฉันก็ไม่ได้เป็นอะไร แค่กางเกงเลอะ เสียงห้ามของการะเกดทำให้พนักงานสาวเปลี่ยนสีหน้าจากโกรธเป็นยิ้ม รีบไปสิ แล้วชงแก้วใหม่มาให้คุณผู้หญิงด้วย ค่ะ ค่ะ การะเกดไม่ได้ติดใจ นั่งดูแคตตาล็อกเครื่องหนังรุ่นต่างๆในร้านต่อ จะว่าไปก็สวยทุกรุ่น เพียงแต่เธอไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้ก็เท่านั้น แต่ดูท่าอนาคตจะปังเปรี้ยง ถ้าผู้บริหารเดาทางตลาดเก่ง เธอถือถุงใบใหญ่กลับมาพร้อมกาแฟครึ่งแก้ว ค่อยสดชื่น รู้อย่างนี้ไม่มัวนั่งหงอยรออยู่ในห้อง ถึงหน้าห้องไม่เห็นเลขาสาวสงสัยยังไม่เลิกประชุม แต่ผิดคาด อลิเซียอยู่ในห้องกำลังช่วยคริสโตเฟอร์ถอดเสื้อสูทเอาไปแขวนที่ริมผนัง ปัดเช็ดฝุ่นสีขาวที่เกาะอยู่เพียงเล็กน้อย ใช่รุ่นที่เพิ่งวางขายวันนี้ไหม ชายหนุ่มมองถุงในมือแล้วกลับไปนั่งไขว่ห้างที่เก้าอี้ทำงาน ทำไม แพงไปเหรอคะ การะเกดยืนมองหน้าคนที่บอกว่าเธอสามารถซื้อของทุกอย่างได้โดยใช้ชื่อเขา ใบเดียวพอใช้หรือเปล่า จะซื้ออีกก็ได้นะ คริสโตเฟอร์ยักคิ้วให้ ไม่ล่ะ ฉันไม่ชอบใช้กระเป๋าทีละหลายหลายใบ การะเกดเดินไปนั่งไขว่ห้างที่โซฟา ยกแก้วกาแฟขึ้นดูดอย่างสบายอารมณ์ ผมว่าช่วงนี้คุณควรงดดื่มกาแฟ เปลี่ยนเป็นนมหรือช็อกโกแลตร้อนดีกว่า อลิส ไม่เป็นไร ฉันกินนี่จนอิ่มแล้ว ให้คุณอลิสทำงานเถอะ ไม่เข้าใจเหตุผลของคริสโตเฟอร์ เอาไว้ค่อยถาม กางเกงคุณไปเลอะอะไรมา เมื่อเช้ายังไม่มีนะ ว่าจะก้มหน้าทำงานต่อ แต่ดันตาดีเห็นคราบสีน้ำตาล กาแฟหกใส่ค่ะ คริสโตเฟอร์ยอมละจากงาน ย่อตัวลงบนพื้น ยกเท้าของหญิงสาวขึ้นวางบนตัก ทำไมถึงซุ่มซ่ามแบบนี้ เดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยน นี่คุณ ฉันไม่เป็นไร แล้วฉันก็ไม่ได้ซุ่มซ่าม เด็กเสิร์ฟน่าจะสะดุด คุณทำงานเถอะ อ้อ แล้วไม่ต้องไปเอาเรื่องเธอนะคะ เป็นอะไรของเขา วันนี้ถึงวุ่นวายกับเธอแทบทุกอิริยาบถ ว้าย คุณคริส การะเกดใจหายวูบ เมื่อจู่ๆ คริสโตเฟอร์ก็อุ้มเธอยกขึ้นยืนเต็มความสูง เขาวางเธอลงบนโต๊ะทำงาน เปิดลิ้นชักและหยิบกระดาษเปียกออกมาบรรจงเช็ดที่คราบกาแฟ เสื้อผ้าเลอะอาหารจะทำให้ภาพลักษณ์ของคุณเสีย การะเกดได้แต่นั่งมองคริสโตเฟอร์เช็ดกางเกงให้ อายจะแย่ ไม่รู้มาก่อนว่าเขาเป็นคนเปิดเผยถึงขั้นกล้าเอาใจผู้หญิงต่อหน้าเลขา